นอกเหนือจากนี้นะครับรัฐบาลเองยังยกระดับการเข้าถึงบริการสุขภาพทั่วประเทศมีผลบังคับใช้แล้ว140แห่งพร้อมยกระดับโครงการ30บาทรักษาทุกที่ครับ รัฐบาลมุ่งมั่นนะครับที่จะเข้าระดับถึงบริการสุขภาพทั่วประเทศเปิดรายชื่อโรงพยาบาล140แห่งซึ่งเป็นหน่วยบริการนอกเวลาราชการที่เป็นความจำเป็นของผู้มีสิทธิ์ในหน่วยบริการอื่นโดยมีห้องบริการแยกจากห้องฉุกเฉินสอดรับกับนโยบายปฏิรูปห้องฉุกเฉินของกระทรวงสาธารณสุขพร้อมกันนี้ยังได้ยกระดับโครงการ30บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวเข้าสู่ยุคดิจิทัลนะครับด้วยการจัดทำนโยบายและแนวปฏิบัติธรรมาภิบาลข้อมูลสุขภาพเชื่อมโยงและแลกเปลี่ยนข้อมูลสุขภาพจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนอย่างไร้รอยต่อเพื่อให้ประชาชนเข้ารับบริการได้ทุกที่สามารถเข้าถึงข้อมูลสุขภาพของตนเองได้อย่างสะดวกและรวดเร็วครับ
ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีนะคะ เชื่อมั่นว่าการยกระดับการบริหารการบริการสุขภาพให้ครอบคลุมทุกช่วงเวลาความจำเป็นของประชาชน รวมทั้งอำนวยความสะดวกด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล และสร้างระบบสาธารณสุขที่เหมาะสมสำหรับคนไทย จะช่วยเพิ่มทางเลือก ลดความแออัดในการเข้าใช้บริการทางสาธารณสุข และอำนวยความสะดวกให้ประชาชนรับบริการทางสุขภาพที่ดียิ่งขึ้นค่ะ
ก็เป็น